ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับจน ผมได้เริ่มมีแฟนคลับได้เริ่มมีคนที่ชื่นชอบครับแล้วก็ ผมเห็นข้อความที่เขาส่งมาให้ผมแล้วแบบ ทำให้ผมตอบคำถามตัวเองได้ว่าแบบผมทำตรงนี้ทำไมผมสร้างความสุขให้ใครครับ แฟนคลับเขาบอกผมว่าแบบเออทุกครั้งที่แบบเห็นพี่ยิ้มอย่างเงี้ยทำให้เขามีความสุขมากเลยทุกครั้งได้เห็นตัวละครไทยทำให้เขาแบบมีกำลังใจในการทำงานทุกครั้งที่เขาได้ดูซีรีส์พวกเราทุกคนที่แสดงก็ มีความสุขทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบทุกคนรอคอยผลงานของเราทุกคน รอความสุขเนี้ยมันทำให้แบบมันตอบคำถามผมจริงๆว่าผมทำตรงนี้เพื่ออะไรผม ทำอะไรอยู่ผม
อืมอืม
สร้างความสุขให้ใครครับ
อืม ครับ
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ มาก
ครับของผมถ้า ถ้าพูดรวมๆอันนี้ไม่ได้พูดถึงอาชีพนี้แล้วกันพูดรวมๆเผื่อทุกคนเอาเผื่อเผื่ออาจจะได้แง่คิดอะไรอันนี้ผมผมเอาไปใช้เองผมจะ ผมผมผมจะพยายามไม่ทำงานผมจะไม่เอาตัวเองไปผูกกับเงินหรือว่าจะไม่เอา ไปผูกกับ เป้าหมายอะไรนะผมรู้สึกว่า เราทำเพราะว่า เหมือนเราเราเรารู้ว่าเราทำเราทำเพื่อใครอยู่เหมือนที่น้องบอกครับแบบเราหาความหมายของมันอ่ะไม่ใช่ว่าทำแล้วได้เงินได้เงินได้เงินแต่เราต้องหาว่าเฮ้ยงานที่เราทำมันมีความหมายต่อใครมันมีคุณค่ากับใครอะไรเงี้ยครับทุกอาชีพมันมีคุณค่าอยู่แล้วครับไม่งั้นมันก็ ไม่ต้องมีคนทำก็ได้อะไรเงี้ยทุกอาชีพมันต้องมีคนทำ ทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวเองครับคุณต้องรู้ว่า คุณทำให้ใครอยู่ เอ่อคุณค่าในตัวคุณคืออะไรแค่เนี้ยผมว่าแค่เนี้ยเราก็จะมีแรงทำงานนะครับเพราะว่า มันมีคนที่รอเราอยู่จริงๆครับ อืม
เรารู้ว่าจริงๆเรารู้ว่าทุกคนน่าจะเหนื่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเราว่าประสบ